สวัสดีครับเพื่อนทุกคนไปเข้าไปเที่ยววัด Man Mo Man Mo ตรงนู้นกันเนาะไป ไปเดินข้ามถนนกัน มาแล้วนะครับ ก้าวเท้าซ้ายเนาะ มีแต่เทพเจ้าเนาะ ตรงนี้มันเป็นรูปนะครับ แล้วองค์เจ้าแม่กวนอิมเนาะ เดี๋ยวเราจะไปตรงจุด อ่าอื่นๆก่อนนะครับมีหลายรอบครับ พอเราไหว้องค์เจ้าแม่เสร็จนะครับ เราก็มามุมด้านขวา ของตึก นะครับ ก็จะเป็น อีกเทพเจ้าหนึ่งนะครับ อ๋อ ก็จะเป็น อ๋อ มุมไหว้ เป็นมุมไหว้บรรพบุรุษของเขานะครับเนาะ ไม่ใช่องค์พระเจ้าแม่เมื่อกี้นะครับมุมเมื่อกี้เนาะ อืม ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็น นี่นะครับ ก็เป็นองค์เจ้า เมื่อกี้เจ้าแม่เนาะตอนนี้ไม่ใช่เจ้าแม่นะครับ ซึ่งจะเป็นองค์ <coughs> นะครับ นี่ ก่อนจะตีกันเนาะ รวยรวยรวยเลขทรัพย์จ้า ก็จะมีไหว้องค์กวนอู มาครับ <coughs> เขาไม่ให้ถ่ายติดคนนะครับ อืม ห่วงอะไรก็ไม่รู้ วัดก็ อืม นะครับ โอเคสำหรับคลิปวาดมาหมู่บล็อกขอจบไปแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ